สวัสดีครับสวัสดี FC อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายการตัวนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็นของหลังเกม ท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับที่บุกเอาชนะคริสตัลพาเลซได้แบบสวยงาม 4-0 แล้วพ่วงไปถึงสถานการณ์ล่าสุดนะครับในการลุ้น top 4 ชิงพื้นที่ทำเลทองนะครับไปชี้จุดหักเหสำหรับ 4 ทีมที่ลุ้นตั๋วอันล้ำค่ากันนะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้ก็อย่าลืมนะครับช่วยกัน support ช่องทางของอีกาด้วยนะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปดูในเรื่องของท็อตแนมฮอสเปอร์ของอันโตนิโอคอนเต้กันก่อนนะครับเมื่อคืนนี้ก็สามารถบุกไปเอาชนะคริสตัลพาเลซได้ถึงเซลเฮิร์สพาร์ค 4-0 ครับเป็นสิ่งที่อันโตนิโอคอนเต้ต้องการนะครับก็คือเกมที่ไม่ควรแพ้เกมที่ต้องชนะต้องทำให้ได้นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ในช่วง 6-7 นัดที่ผ่านมาเราคงเห็นแล้วนะครับว่าสเปอร์ไม่เหมือนเดิมนะครับทำแต้มหล่นเรี่ยราดเหลือเกินนะครับในเกมที่ต้องชนะดันแพ้เกมที่โดนนำไปก่อนดันกลับมาไม่ได้นะครับหลังจากที่เคยเป็นสเปอร์ที่เคี่ยวลากดินกลายเป็นดิ่นไปแล้วนะฮะแต่เกมล่าสุดครับก็สามารถที่จะเอาชนะ คริสตัลพาเลซไปได้ 4-0 ทั้งที่ก่อนหน้านั้นน่ะ บรรดาสื่อบรรดากูรูเนี่ยต่างมองว่าเกมนี้เป็นเกมที่ยากมากของสเปอร์นะครับเพราะว่าหลังรั่วเสียประตูบ่อยนะครับแต่สุดท้ายแล้วสเปอร์ก็ทำได้สำเร็จนะครับเป็นเกมที่ต้องยอมรับเลยว่าคริสตัลพาเลซของแพทริกเวียร่านั้น ตั้งเกมมาได้ดีนะครับในช่วง 45 นาทีแรกนั้นคริสตัลพาเลซถือว่าทำได้ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับมีโอกาสจังหวะจะโคนเนี่ยเหนือกว่าสเปอร์แต่ทำไม่ได้ส่วนสเปอร์นั้นยังตั้งเกมไม่ติดนะครับแต่ในช่วงพักครึ่งนะครับอันโตนิโอคอนเต้กับทีมงานนะครับสามารถแก้เกมมาได้ดีนะครับปรับ speed เรื่องของเกมการเล่นได้เร็วมากขึ้นปรับเร็วมากขึ้นแล้วก็ยิง 4 ประตูรวดเลยนะครับนาที 48 นะครับจากแฮร์รี่เคนนาที 53 จากแฮร์รี่เคนเช่นกันนะครับซึ่งนี่แหละฮะถ้าเคนเข้าล็อกเข้าฟอร์มสเปอร์วันนั้นก็มีลุ้นในการทำประตูแล้วก็ลุ้นในการเป็นผู้ชนะได้สุดท้ายแล้วแฮร์รี่เคนจัดให้ 2 ลูกรวดแล้วเป็น 2 ลูกที่ทำให้สเปอร์ปลดล็อกความกดดันเล่นได้ง่ายมากขึ้นแล้วนาที 68 นะครับได้มาจากแมตต์โดเฮอร์ตี้แล้วก็มาปิดท้ายนาที 72 จากซนฮึงมินนะครับสเปอร์ก็ยังรั้งอันดับที่ 5 นะครับ ตามหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ 2 แต้มแต่แข่งมากกว่า 1 เกมนะครับสเปอร์เนี่ย ที่ผ่านมาพลาดบ่อยแต่นับจากนี้เป็นต้นไปนะครับสเปอร์ของคอนเต้นั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง ไล่ล่า 3 คะแนนให้ได้อย่างต่อเนื่อง 5 เกมถัดไปของสเปอร์ของคอนเต้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับเป็นตัวชี้ชะตาว่าสเปอร์จะสามารถจบ top four ได้หรือไม่เกมต่อไปนะครับในช่วงเดือนมกราคม 15 มกรานะครับสเปอร์จะเปิดบ้านรับมืออาร์เซนอลนี่คือเกมที่สเปอร์พลาดไม่ได้นะครับถ้าไม่อยากให้อาร์เซนอลคว้าแชมป์พวกเขาต้องมีแต้มจากเกมนัดนี้ถ้าให้ดีต้องชนะด้วยนะครับเพราะที่ผ่านมานั้น สเปอร์เป็นหนึ่งทีมที่ทำผลงานในช่วง การเจอทีมระดับ Big Six เดียวกันเนี่ยไม่ดีนะครับไม่ค่อยชนะ แล้วถ้าหากว่าชนะได้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ทีมของคอนเต้นั้นพุ่งแรงกลับมาหลังจากที่เจอกับอาร์เซนอลแล้วนะครับสเปอร์ต้องไปเยือน manchestercity นี่ก็คืองานโคตรช้างครับงานหนักมากของคอนเต้เลยเพราะว่าซิตี้เองก็ต้องการทำทุกวิถีทางในการไล่ล่าอาร์เซนอลด้วยนะครับจากนั้นสเปอร์ต้องเยือนอีกหนึ่งเกมนะครับไปเยือนฟูลแลมที่ระบบการเล่นแข็งแกร่งมากนะครับภายใต้การทีมของมาโกซินวา แล้วฟูลแลมนี่ไม่ธรรมดานะครับมีตัวเข้าทำอย่างอเล็กซานดรามิโตวิชนะครับชื่นชอบอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการเข้าทำแบบทะลุทะลวงแบบแข็งแกร่งดุดันเกรี้ยวกราดซึ่งนี่คือเกมที่สเปอร์ต้องผ่านไปให้ได้ถ้าให้ดีต้องชนะด้วยแล้วสเปอร์จะได้กลับมาเล่นในบ้านแล้วเจอกับ manchestercity นะครับเรียกได้ว่าใน5เกมนะครับสเปอร์ต้องเจอซิตี้2เกม โอ้โหถือว่าเป็นงานที่หนักสุดๆของท็อตแนมฮอตสเปอร์จริงๆจากนั้นก็ต้องไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้นะครับที่โอเคในบ้านมีตัวทีเด็ดอยู่หลายคน5เกมของสเปอร์นะครับบอกเลยเหนื่อยสุดๆแต่ถ้าผ่าน5เกมนี้ได้นะครับสเปอร์จะมีลุ้นในการจบ top 4เป็นอย่างน้อยเป็นเป้าหมายหลักเลยของสเปอร์ในนาทีนี้แล้วในเวลาเดียวกันครับสเปอร์ก็จะต้อง เสริมทัพด้วยนะครับเพราะว่าขุมกำลังชุดนี้สิ่งที่ขาดหายไปนะครับคือตัวกองกลางตัวสร้างสรรค์กองกลางตัวที่คอยจ่ายบอลแบบ killer pass ต้องหากองกลางตัวรุกดีๆเข้ามาช่วยแฮร์รี่เคนซนฮึงมินและก็คูลูเซฟสกี้ ในเวลาที่ยังไม่มีริชาร์ลิสัน เจ็บอยู่นะครับแม้ว่าไบรอันชิลจะกลับมาแล้วก็มีส่วนร่วมกับทีมได้เนี่ยแต่อย่างน้อยๆเนี่ยถ้าคุณมีโอกาสจะซื้อคุณต้องซื้อนะครับสำหรับสเปอร์นะฮะทีนี้เราไปดูอีก4ทีม ที่ต้องคั่ว โควต้าสำคัญอีก2ใบ อีก2ใบนั่นหมายถึงว่า2ใบแรกเนี่ย เขาว่ากันว่าถูกจับจองไปแล้วนั่นคือ manchestercity กับอาร์เซนอลแต่2ใบสุดท้ายจะแย่งกันระหว่างนิวคาสเซิลแมนยูสเปอร์และลิเวอร์พูลนะครับผ่านสเปอร์ไปแล้วไปดูกันที่นิวคาสเซิลกันบ้างนิวคาสเซิลของเอ็ดดี้ฮาวนะครับต้องบอกเลยว่ายอดเยี่ยมมากปรบมือให้กับการทำงานของเอ็ดดี้ฮาวแล้วก็ทีมงานแล้วก็ลูกทีมด้วยนะครับเพราะว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานิวคาสเซิลแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนั่นคือการแพ้ลิเวอร์พูลและเป็นการแพ้และโดนทดเจ็บนาที 90+8 จากฟาบิโอกาวาโยนะครับนอกนั้นพวกเขาชนะ แล้วก็เสมอเจอคู่แข่งที่ใหญ่กว่า เจอบรรดา Big Six ไม่แพ้มีชนะด้วยนะครับ ส่วนเจอกับพวกทีมไซส์ใกล้เคียงกันหรือว่าต่ำกว่าพวกเขาก็สามารถเก็บ3แต้มได้แต่น่าเสียดายตรงที่ว่าในเกมก่อนที่นิวคาสเซิลไปเยือนอาร์เซนอลแล้วดึงแต้มมาได้เนี่ยพวกเขาได้เล่นในบ้านเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดซึ่งในเกมวันนั้นนิวคาสเซิลทำอะไรลีดส์ไม่ได้นะครับเสมอกันไป0-0ลองถ้าเปลี่ยนจาก1แต้มเป็น3แต้มนาทีนี้นิวคาสเซิลเนี่ยอาจจะลุ้นได้แบบยาวๆด้วยซ้ำแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับนิวคาสเซิลถือว่าเป็นหนึ่งในแคนดิเดตที่สำคัญนะครับจุดหักเหของพวกเขาคืออะไรจุดหักเหของนิวคาสเซิลคือ ตัวผู้เล่นในแดนกลางอย่าเจ็บก็แล้วกัน ตัวผู้เล่นแดนกลางตอนนี้นะครับที่สามารถคาดหวังสูงได้นั่นคือบรูโน่ กิมาไรส์ แต่ถ้ากิมาไรส์บาดเจ็บไปและหายหน้าหายตาไปเนี่ยบอกเลยว่างานเข้าจริงๆดังนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่นิวคาสเซิลต้องระวังให้ดี แต่ถ้าจะให้ดีก็คือการไปดึงตัวใครสักคนหนึ่งในช่วงตลาดหน้าหนาว เข้ามาช่วยงานบรูโน่ กิมาไรส์นะครับนอกนั้นผมไม่ห่วงเลยเพราะกองหน้ามีกลยุทธ์ในการโจมตีคู่แข่งอยู่แล้วนะครับส่วนกองหลังเนี่ยเรียกว่าแน่นมากเรียชิปเปียเล่นดีมากแดนเบิร์นเช่นกันแล้วก็คู่เซนเตอร์อย่างฟาเบียนแชร์กับสเวนบอตมันนี่แข็งแกร่งแล้วก็เหนียวแน่นยืนตำแหน่งได้ดีอ่านเกมได้ค่อนข้างดีมากนะครับแล้วก็ยังมีนิกโป๊ป ที่เหนียวหนึบจริงๆนะครับพลาดน้อยมากนะฮะดังนั้นส่วนประกอบอื่นๆของนิวคาสเซิลเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีเป็นหนึ่งในตัวแคนดิเดตที่อาจจะสร้างเซอร์ไพรส์จริงๆนะครับสำหรับการจบ top 4 และข้อดีของนิวคาสเซิลอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่พวกเขาไม่ต้องไปแบ่งสมาธิไปเล่นในเกมยุโรปนะครับโฟกัสเต็มที่กับในเกมลีกแต่ละสัปดาห์ต่อสัปดาห์นะครับจุดหักเหอย่างเดียวนะครับก็คืออย่าให้บรูโน่ กิมาไรส์เจ็บนะครับไม่งั้นเนี่ยกองกลางขาดความสมดุลอย่างแน่นอนส่วนในเรื่องของ5เกมต่อไปของนิวคาสเซิลเนี่ยบอกเลยว่าเข้าทางดูและเป็นใจเพราะว่า5เกมถัดไปของนิวคาสเซิลคือเหย้าฟูแล่มเยือนคริสตัลพาเลสเหย้าเวสต์แฮมเยือนบอร์นมัธแล้วก็เหย้าลิเวอร์พูลครับ4เกมก่อนหน้าที่เจอลิเวอร์พูลเนี่ยบอกเลยว่านิวคาสเซิลสามารถเก็บได้ถึง12แต้มนะครับเต็มที่เนี่ยคือ10หล่นได้อีก2ก่อนเจอลิเวอร์พูลนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้คือช่วงเวลาโกยคะแนนของนิวคาสเซิลทีนี้ไปดูกันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเอริกเชนฮากกันบ้างนะครับแมนยูตอนนี้นะครับดีวันดีคืนจริงๆนะครับใน4เกมหลังสุดในเกมพรีเมียร์ลีกครับแมนยูชนะได้4เกมติดต่อกันและเป็น3ใน4เกมที่พวกเขารักษาคลีนชีทได้นะครับหนึ่งในนั้นปัจจัยสำคัญคือกองหลังดูแน่นขึ้นลุคชอสามารถเล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายและก็เซนเตอร์แบ็กนะครับยังสามารถสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันได้เรียกได้ว่าเอริกเชนฮากวางแผนมาได้ดีมากๆดาวิดเดเคอาร์นะครับเป็นหลวงพ่อเดเหนียวหนึบสุดๆนะครับเรียกว่า shot stopper เนี่ยเป็นงานที่เครื่องหมายการค้าของ DKR อยู่แล้วนะครับเรียกว่าตอนนี้เนี่ยแนวรับไม่ค่อยจะมีปัญหาอาจจะมีช็อตผิดพลาดบ้างแต่ไม่ถึงกับขั้นเป็นการผิดพลาดและนำไปซึ่งหายนะส่วนตรงกลางนะครับของแมนยูเรียกได้ว่ากลมกล่อมแล้วก็ลงตัวสุดๆนะครับการยืนคู่กันระหว่างคริสเตียนเอริเซนกับกาซิมิโร่สุดยอดนะครับและข้างหน้ายังมีบรูโน่แฟร์นันส์น่าเสียดายตรงที่ว่าดอนนี่เฟรเบกดันเจ็บไปไม่งั้นเนี่ยเป็นอะไรเสริมที่ดีตัวรุกสามารถทำประตูกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นมาคัสแรชฟอร์ดยิ่งเล่นยิ่งดีเติบใหญ่เต็มวัยนะครับส่วนอองโตนี่มาร์ซิยาลก็ถือว่าเป็นตัวความหวังให้กับทีมได้นะครับโปรแกรมการแข่งขันของแมนยูเหนื่อย2เกมถัดไปนะครับหลังจากจบ FA Cup เนี่ยแมนยูจะต้องเจอกับ manchestercity นะครับแล้วก็ต่อด้วยการไปเยือนที่ลอนดอนบ้านของอาร์เซนอลนี่คือ2เกมที่จะเป็นตัวดัชนีชี้วัด แมนยูได้เหมือนกันนะครับถ้าหากว่าสมมุตินะฮะ แมนยูไม่แพ้2เกมนี้ได้1แต้มกับแมนซิตี้ได้1แต้มกับอาร์เซนอลแล้วไปชนะลีดส์แล้วเฝ้ารัง2เกมชนะทั้งเลสเตอร์ชนะทั้งเบรนท์ฟอร์ดมันจะทำให้สถานการณ์ของแมนยูในการลุ้น top 4 สดใสมากยิ่งขึ้น แล้วดูจากฟอร์มการเล่นที่ผ่านมานะครับแมนยูมักจะไม่ค่อยพลาดในเกมที่ควรจะไม่พลาดนะครับดังนั้น 2 เกมถัดไปเนี่ยนะครับจะเป็นตัวดัชนีชี้วัดเลย แต่ถ้าแพ้เนี่ย บอกเลยว่าก็ไม่สวยเหมือนกัน เพราะว่าทีมอื่นๆ ก็พร้อมที่จะทะยานพุ่งขึ้นมา แต่อย่างไรก็ตามครับ ถ้าหากว่า แมนยูดันชนะ ดันพลิกชนะทั้ง manchestercity ในบ้านที่โอลด์แทฟฟอร์ดและดันบุกไปควัก 3 แต้ม กับอาร์เซนอลวันนั้นเนี่ยเราสามารถพูดได้ว่าแมนยูก็เป็นหนึ่งในทีมม้าเต็งสำหรับการจะลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเหมือนกันนะครับ2เกมนี้จับตาดูให้ดีนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเอริกเทนฮากกับทีมงานแล้วก็ลูกทีมจะทำได้ดีมากน้อยเพียงใด จุดหักเหอยู่ที่ตรงนี้นะครับ จะเป็นตัวดัชนีชี้วัดเลยว่าแมนยูจะลุ้นที่ตรงไหน top four หรือมองไกลไปถึงการเป็น Champion of England นะครับ ทีนี้มาดูกันในเรื่องของลิเวอร์พูลปิดท้าย หงแดงครับน่าเสียดาย ตรงที่ว่าในเกมล่าสุดดันไปเสียถึง 3 แต้มให้กับเบรนท์ฟอร์ดครับ แต่ก็ต้องชื่นชมแล้วก็ยกเครดิตให้กับเบรนท์ฟอร์ดที่ในเวลาที่เจอกับทีมใหญ่พวกเขามักจะทำได้ดี แล้วก็ทำแสบใส่ลิเวอร์พูลได้อีกครั้งหนึ่งนะครับทั้งที่หงแดงนั้นฟอร์มสวยมาโดยตลอดนะครับ ก่อนเกมเจอกับเบรนท์ฟอร์ดหงแดงชนะไปถึง 4 เกมนะครับ ชนะถึง 4 เกมติด กลับมามีลุ้นในการแย่ง top four อีกครั้งหนึ่ง แต่พอมันไปแพ้เบรนท์ฟอร์ดมันเลยทำให้ช่องว่างยังนิ่งครับ ลองถ้าชนะสิครับตอนนี้โอ้โหบอกเลย ลิเวอร์พูลน่ากลัว แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นจุดหักเหของลิเวอร์พูลก็คือในเรื่องของกองกลางยังไม่สมดุลนะครับ กองกลางที่พลังหดหายไปเยอะมาก มันเลยทำให้ เกมของลิเวอร์พูลขาด balance ไปพอสมควร แล้วตอนนี้เฟอร์กิล ฟานไดค์ดันเจ็บด้วยนะครับ และเจ็บแบบเดือนเศษๆตรงนี้ก็เป็นงานที่เจอร์เก้นคล็อปต้องแก้ไขกันต่อไป ก็น่าเห็นใจทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตั้งแต่วันแรกของซีซั่นจนถึงวันนี้ เขายังไม่สามารถใช้งานผู้เล่นชุดที่สมบูรณ์ที่สุดแบบต่อเนื่องได้เลยนะครับ ดังนั้นจุดหักเหตรงนี้คือในแง่ของ การเสริมทัพ อยากจะให้ลิเวอร์พูลเสริมทัพกองกลางตัวรับดีๆสักคนหนึ่งไม่ต้องเอาแพงหรอกครับ เอากลางๆ 40 ล้าน 50 ล้าน เอามาช่วยงาน ผู้เล่นในชุดปัจจุบันที่เราต้องยอมรับว่ากำลังเข้าสู่ในช่วงหมดสภาพหลายคนมาก เดอะแบกคนเดียวคือตีอาโก อัลกันตาร่าที่เป็นเดอะแบกที่เรามองเห็นว่าคุณภาพเขาชัดเจนมาก แต่ตีอาโก อัลกันตาร่านั้นเป็นนักเตะพิเศษพิเศษคือเล่นได้เพียงแค่ 60-70 นาทีแบบเต็ม max นอกนั้นเขาจะยืนระยะแบบ ตลอด 90 นาทีไม่ได้ ตรงนี้คือจุดที่น่าเป็นห่วงของลิเวอร์พูลนะครับ และขณะเดียวกันนะครับ 5 เกมถัดไปของหงแดงนั้นไม่ยากแต่ก็ไม่ง่าย เกมถัดไปต้องไปเยือนไบรตันนะครับ ซึ่งไบรตันของโรเบโตเดเชบี้นั้นโอ้โหบอกเลย ระบบการเล่นดีมาก และตอนนี้มิโตมะเนี่ยกำลัง top form นักเตะหลายๆคนเริ่มที่จะกลับฟื้นคืนชีพในร่างกายที่สมบูรณ์พร้อมนะครับ การไปเยือนมันมีปัญหาตลอดสำหรับลิเวอร์พูล ดังนั้นถ้าผ่านเกมนี้ได้พวกเขาก็จะอุ่นใจไปเปลาะหนึ่งแล้วกลับมาเล่นในบ้านเจอกับเชลซีการเจอกับเชลซีมันยากอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าเชลซีในชั่วโมงนี้ไม่ใช่เชลซีที่แข็งแกร่งเหมือนเดิมนะครับดังนั้นนี่คือเกมที่ลิเวอร์พูลจะต้องชนะเชลซีให้ได้เช่นกันแล้วอย่าไปทำแต้ม6ที่วูล์ฟแฮมป์ตันวอนเดอเรอร์สครับนี่คือเกมที่ลิเวอร์พูลต้องชนะแล้วเจอกับเอเวอร์ตันที่หลังพิงฝาหน้าชนกำแพงก็ต้องชนะเช่นกันแล้วในเกมนัดที่ 5 นัดต่อจากนี้หงแดงต้องไปเยือนที่เซนต์เจมส์พาร์คบ้านของนิวคาสเซิลนี่คือเกมยากครับถ้าคุณอยากจะจบ top 4 ให้ได้คุณต้องชนะในเกมแบบนี้คือชนะในคู่แข่งการลุ้น top 4 ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะชนะแต่พวกไซส์ล่างๆหลังจากอันดับ 7 ลงไปเนี่ยไม่ใช่คุณต้องชนะพวกที่อยู่หัวตารางเหมือนกันด้วย 5 เกมนี้หงแดงควรจะมี 12 แต้มเป็นอย่างน้อยถ้าทำไม่ได้อาจจะพูดได้ว่าโบกมือลาก็ไม่ผิดแผนประการใดนักเลยนะครับนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณคนด้วยครับที่อยู่รับฟังกันนะครับคุยในเรื่องของสเปอร์แล้วมาดูจุดหักเห ใน 4 ทีมลุ้น top 4 นะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด See First ไม่เห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทางของอีกาด้วยครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ